เอาหน้ามาเนี่ย เอาหน้ามาเนี่ย เอาเรียนแม่บอก เอาเรียนแม่บอก
เอาเริ่มแล้วนะคะ
พร้อม
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
กินข้าวอยู่ไส
คุณทุนนะค่ะ
บ่แม่นอยู่สวนบ่ สวนหยัง
กับอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย ข้าวคลุกอะไร นี่มีส้มตำเด็ก โอ้ ข้าวคลุกไข่ต้ม แซ่บบอแซ่บบอ โอ้กินตำบักหุ่งด้วย ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆเออ
ไง
ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆ โอ้ยแซ่บแห้งโอ้ย โอ้ยคำใหญ่ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลาย โอ้ยปวด อืม
หน่อย
อันนี้ของเด็กเหรอคะ อันนี้ของผู้ใหญ่ กินข้าวหมดก่อน น้ำหมด เติมน้ำด้วยค่ะ บ๊ายบาย
มา บ๊ายบาย เอาเรียนแม่
เอาเริ่มแล้วนะคะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
กินข้าวอยู่ไส
กินทุนนะค่ะ
บ่แม่นอยู่สวนบ่
นี่สวย
สวนหยัง
ขอบคุณ
กับอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย ข้าวคลุกอะไร นี่มีส้มตำเด็ก โอ้ ข้าวคลุกไข่ต้ม แซ่บบอแซ่บบอ โอ้กินตำบักหุ่งด้วยตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆเออ
ไง
ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆ
แต่พี่น้อง
โอ้ยแซ่บแห้งโอ้ย โอ้ยคำใหญ่ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลาย โอ้ยปวด
เล็กหน่อย
ตัวนี้ของเด็กเหรอคะ ตัวนี้ของผู้ใหญ่
อยากเอาของหนูกิน
กินข้าวหมดก่อน
ทานแทน
น้ำหมด เติมน้ำด้วยค่ะ
หมดแล้ว
บ๊ายบาย
มา บ๊ายบาย เอาเรียนแม่
เอาเริ่มแล้วนะคะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
กินข้าวอยู่ไส
กินทุนนะค่ะ
บ่แม่นอยู่สวนบ่ สวนหยัง
กับอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย ข้าวคลุกอะไร นี่มีส้มตำเด็ก โอ้ ข้าวคลุกไข่ต้ม แซ่บบอแซ่บบอ โอ้กินตำบักหุ่งด้วย ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆเออ
ไง
ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆ โอ้ยแซ่บแห้งโอ้ย โอ้ยคำใหญ่ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลาย โอ้ยปวด
เล็กหน่อย
ตัวนี้ของเด็กเหรอคะ ตัวนี้ของผู้ใหญ่ กินข้าวหมดก่อน น้ำหมด เติมน้ำด้วยค่ะ
หมดแล้ว
บ๊ายบาย
มา บ๊ายบาย เอาเรียนแม่
เอาเริ่มแล้วนะคะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
กินข้าวอยู่ไส
คุณทุนนะค่ะ
บ่แม่นอยู่สวนบ่ สวนหยัง
ขอบคุณ
กับอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย ข้าว ข้าวคลุกอะไร นี่มีส้มตำเด็ก โอ้ ข้าวคลุกไข่ต้ม แซ่บบอแซ่บบอ โอ้กินตำบักหุ่งด้วยตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆเออ
ไง
ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่
แซ่บเลยพี่น้อง
ๆโอ้ยแซ่บแห้งโอ้ย โอ้ยคำใหญ่ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลาย โอ้ยปวด อืม
เล็กหน่อย
ตัวนี้ของเด็กเหรอคะ ตัวนี้ของผู้ใหญ่ กินข้าวหมดก่อน น้ำหมด เติมน้ำด้วยค่ะ
หมดแล้ว
บ๊ายบาย
มา บ๊ายบาย